มันมีบ่สัวเหรอ เขาเก็บมือเก็บมือวันเสาร์เนาะ เมื่อวานก็บ่ให้เขามาเก็บบ่ ฮะ เดี๋ยวต้องผีมีอยู่ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าเข้าสวนอีกแล้ว
สบาย
เอามีดมายุ เราจะมาเก็บหมากน้ำขายมีคนสั่งหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ซ้ำนี่เก็บได้ นี่ นี่พี่น้องหมากน้ำของเรา ฮักเออฮักคนก็ได้เด็กคนนะ หมากน้ำของเราปลูกเองนะจ๊ะ บริสีดยาพี่น้อง ปลูกธรรมชาติสังเกตเบิ่งเครือมัน มันสิตายแน่บ่ตายแน่แล้ว นี่ หมากน้ำของเรา เดี๋ยวซุ้มหมากน้อยมันก็มีเนาะนี่ หมากน้อยมันแต่ว่าหมากน้อยบ่เก็บ นี่มาเบิ่งพี่น้องนี่ นี่มันก็นี่เนาะ นี่ ซ้ำนี่พอดีอ่ะเอาไปหนึ่งพี่น้องถ้าหน่วยใหญ่หลายเนี่ยมันจะแก่น่ะมันบ่แซ่บมันต้องแบบพอดีเปลือกก็ยังอ่อนเม็ดมันก็ก็ยังอ่อนจังซี่น่ะ หนึ่งกินกับป่นกับแจ่วแซ่บนี่ เนาะนี่ ซ้ำนี่พอดีหนึ่ง ไอ้มันสิบ่หวานมันสิบ่แซ่บ สิฮอดร้อยอยู่บ่สูนี่นะมาใส่เออเอารถนั่นก็เอารถ นี่พี่น้อง เคลื่อนบ่งามเดี๋ยวเป็นหมากอยู่ ใส่แล้วไปอันนั้นเอารถ ลองกินเลย ไอ้ตีนก็ใหญ่เหมือนบ่เอารถ ซ้ำหนึ่งเอารถ มันสิบ่พอเขาเจ้า มันสิฮอดร้อยอยู่บ่นี่
นี่ใช่
พอดีหวาน เก็บ
นี่
นี่ ท่านผู้ชม หมากน้ำของเรา อันนี้มันน้อยโพดนี่ก็บ่เก็บเนาะ ถ้าซ้ำกับปั้นน้อยโพดบ่เก็บ ถ้าสีใหญ่แน่ก็เก็บ <coughs> นี่อันนี้ซ้ำนี่เก็บได้ นะจ๊ะ อันหน่วยใหญ่ยาวเดี๋ยวมันแก่แล้วนี่เลมอนเนี่ย อันนี้ได้อยู่บ่เบิ่งดู มันอ่อนโพดบ่ มันสิพ่อเขาเจ้าอยู่บ่ซะเขาเจ้าสั่งร้อยหนึ่งเนี่ย มันอ่อนโพดบ่เนี่ย เก็บรถ เพราะว่ามื้อนั้นเก็บบักหลายนึงพี่น้องเอาไปขายตลาดขายบ่เบิด ขายบ่พอเครื่องซ้ำ ปกติขายถุงละสิบบาท บาทนี้นี่ ขายสามถุงยี่สิบก็บ่เบิด มันเหลือมาก็เลยอั่น เอาไปแจกให้ซุมญาติพี่น้อง บ่แน่นอนไง หน่วยน้อยมันก็หลายอยู่ สิฮอดร้อยอยู่บ่สู เพราะว่าหั้งก็เก็บมื้อก่อน เบิดละ นี่เด้หน่วยนี่คุลุกคุลุกอุ้ยมันใหญ่โพดบ่เนี่ย หมากใหญ่มันมีจักหน่วยวะ อันนี้มันเน่านี่นี่ หมากใหญ่มันก็เอาโลด อันนี้มันบ่เห็นมันจะแก่แล้วบ่
นี่ไอ้ใครจะเขาเก็บ
อันนี้หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ยมันแก่แล้วนี่นะ ปล่อยไปไปปิดมัน ถ้ามันแก่แล้วมันก็แก่ มันทั้งสนนะเบิ่งแล้ว นี่เด้นี่ เอามันเน่าบ่นี่
นั่น
ไปเก็บเอานี่หน้ามอนนี่
ได้
ได้อยู่ นี่นะหมากมันนี่นะ แต่หน่วยนี่มันยังใหญ่โพด บ่มีกับดันไปเก็บมัน เก็บมาแล้วยิกแล้วบ่เข้าแล้วมันแก่ แต่ว่าหน่วยใหญ่มันก็มีนะพี่น้องนี่มาเบิ่ง เนาะ แต่ว่าหน่วยใดมันใหญ่เฮาก็ปาเลย ปามันแก่นี่อันนี้มันแก่แล้วนี่เปลือกมันแข็งเฮายิกเลยสังเกตเบิ่งถ้ายิกบ่เข้าแล้วมันแก่เนาะ เปลือกมันแข็งแล้วมันเม็ดมันก็แก่ เอาไว้เฮ็ดแนว นี่หน่วยนี่บ่มีเก็บนี่ก็ พอยิกเบิ่งแล้วมันแข็งแล้วนี่ เนี่ยหน่วยใหญ่มันก็ลุกกระโหลกอยู่ อันนี้มันเก็บนำบ่ทันแล้วมันก็ใหญ่แก่นี่ ก็เสียปลาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์มันเลยนี่ หน่วยใหญ่นี่ สรุปมันพอร้อยบ่นี่หึ เบิดละ อุ๊ยซุมมันเน่านี่หลายเนี่ย แต่หน่วยน้อยเนาะ เก็บมาโลด จัก คันบ่ฮอดร้อยก็สิได้ เก็บหมักถั่ว เก็บข้าวโพดเพิ่มให้เขา เขาเจ้าโอนเงินมา แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่หมากน้อยพี่น้องนี่ น้อยก็ได้บ่เนี่ย เอาเก็บ นั่นได้หน่วยบักใหญ่นี่นะ ซ้ำนี่ได้แล้ว ถ้าปลามันใหญ่แล้วมัน มันบ่แซ่บมันบ่หวาน นี่พี่น้องจักสิได้พอร้อยหรือบ่ หลายๆอยู่ฮอดร้อยอยู่ ปกติบ่มีขายอันสามลูกเด้ สามลูก สามลูกสิบบาทสามลูกสี่ลูกนี่พี่น้อง นี่ เนาะ ก็งามก็หยังอยู่ ส่วนใหญ่ก็ยังอ่อนบ่มีคำว่าแก่เด้พี่น้องนี่ เนาะ แต่ว่าหน่วยนี้บ่ได้แล้วมันแก่ มันยิกบ่เข้ายิกเบิ่งแล้วมันแข็งอันนี้ นะ ถ้าช่วงนี้ยิกเข้า อันนี้เอาไปหนึ่งมันหวานนี่พี่น้องเนาะ ผู้ใดแน่เคยกินผู้ใดแน่บ่เคยกิน อันนี้ก็สั่งร้อยหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาไปใส่ถุงเบิ่ง คันบ่ฮอดร้อยก็ สิได้เก็บมักถั่วข้าวโพดให้เขาเจ้า ไป หมากน้ำเต้าพี่น้อง เดี๋ยวล้างแล้วก็สิใส่ถุง มะเขือเทศก็สุกเต็มต้น เก็บขายแล้วบ่ค่อยได้ขายพี่น้องเบิ่งนะ หังก็เก็บอ่า สองสามมื้อที่แล้ว ก็เลยบ่หลาย ได้สองกะละมัง
จับดีๆจับดีๆมันสิโดด
ไปล้างแล้วล่ะไปใส่ถุง ส่งลูกค้า อันนี้มันแก่เบา มันยิกบ่เข้าแล้วนี่มันแข็งแล้ว หลายคนสิว่าคือเก็บหน่วยอ่อนแท้ ถ้าหน่วยใหญ่ส่ำนี้มันแก่แล้ว นี่มันยิกบ่เข้าแล้วนี่ กินบ่ได้
ทำมา
เขาหนึ่งเขาต้องหนึ่งหน่วยอ่อนๆแบบนี้มันจังหวานเนี่ย
เออถึงมาถึง ถึงมาถึงมา
เนาะมันก็บ่น้อยดอก
เออ เออ
พอดีกิน ใส่สามถุงยี่สิบเออ เออลูกเออ ถุงละสามลูกสิบบาท เนี่ย ใส่ใหญ่ๆหน่อย เก้า ร้อยเดียวเราก็ส่งถึงที่นะจ๊ะ ยกไม่หลาย มันสิฮอดร้อยอยู่บ่เบิดนี่เหรอ คันบ่ฮอดก็สิได้เก็บมักบวบนี่แหละให้
ที่ทงเหรอ
อืม ร้อยนึงมันก็สิบถุง
อืม ทง
ถ้าหน่วยน้อยใส่สี่เด้อ
ทงสิบบาท
ได้ถุงล่ะ มันต้องสิบถุงนะจ๊ะ
หกถุง
ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อขน่วยได้มันแมง ไม่เอานะจ๊ะ ได้ถุงละมอน ฮอดร้อยอยู่บ่เบิดนี่นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งถุง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอ้ไก่
เดี๋ยว สิบ เอาเบิร์ดอรด
สาม
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เอาเก็บไป
ได้บ่
เออ ไปเลยร้อยหนึ่งเนี่ย
อืมใช้ไปเลย
ขอทงหน่อย
สิบสี่ถุง
ขอทงหน่อยหนึ่งถุง แค่แบบจุ๊บ จุ๊บใส่รวมแล้ว ตัวแถม
ยันเขาเจ้าเป็น
ครับ
บ่อยากของแถมบ่
บอใช่ไปรถ สรุปเลยสิบสามถุงเด้อ ร้อยหนึ่งเอา รถแรกแจกแถม หน่วยแก่เราไม่ขาย แข็ง เบิ่งผ่าเบิ่งดูมันมันแข็ง มึงเนี่ยน่ะซับนะจนบอกโกก
มันแก่แล้วเนี่ย
มันแก่แล้ว
ทันบ่
ไม่ใช่ยายรุ่นเหมาหมูมันบ่ได้หมู
น่ะถ้ามันแก่แล้วเม็ดมันก็แก่นี่
อ้าขาบ่
บ่ได้เขาเอาไปก่อนแล้วฮะวะ
มันแก่เลยพี่น้องนี่
เอา
พออีเมยโทร พออีเมยโทรลงมาบอกว่าบ่ได้ อืมเขาเอาไปก่อน เขาจองไว้ ไป
ตัดออกในขวดมันนี่
เธอบ่ได้กินจ้ะ
มันนี่ก็ห้าสิบบาท พระเจ้าสั่งไว้พี่น้อง อย่าบอกนะห้าสิบบาทไปส่งหอดเฮือน
เดี๋ยวให้ยายรุ่นเนี่ยเอาเมื่อเราออกมาเมื่อกี้
บอก
ยายรุ่นเอาเมื่อให้ยายรุ่นเอาเมื่อก็ได้
นึกว่าห้าสิบบาทไปส่งหอดบ้านพุ่น
ไม่คันยายรุ่นบอกมาก็ได้มา
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
มาส่งหอดบ้านคือว่าแหละ
เอาฟัง
สั่งมันห้าสิบบาท ตัวแม่งต้องเอา
ดีมากปลูกข้างหน้าน้ำมัน
อย่างยายรุ่นจะมาเก็บข้าวโพดขายอีกบ่
ยายรุ่นน้ำมันเมื่อเลยเนี่ยเด้อนี่
เฮ็ดขายบ่หรือบ่เฮ็ด
ยังพอเช่าบาทบ่ เมื่อเช้านี้นะมันห้องเมื่อวานว่าสิเก็บให้ยายพายเลยลืม
บ่พอซาวบ่
แล้วมันเถาเมื่อเช้าเลยเก็บไปให้ปลาแหลมนึง
ไม่ตั้นอยากได้
ยังบ่พอเช้า
เขาบอกเฮ็ดแล้ว
สิมาเก็บยังเก็บข้าวโพดบ่
คือว่ายังบ่อยาก
เดี๋ยวโพดมาต้มมันใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
เก็บมักน้ำขายลอย
ขอบคุณอีสบายดีจ้า
ได้สิบสามถุงลอยหนึ่งนี่
ไหวค่ะ
โหดมีแต่ของขายพี่น้อง
อันนี้เขาสั่งสื่อแล้ว
เขาสั่ง
สบายดีเด้
เบิดผักใหญ่
เขาใหญ่มาเลยสิเบิร์ดแล้ว
อ
อืม
อีน้อยก็
อันนี้ของประมาณ
อีน้อยก็ว่าเอาผักใหญ่ๆเด้อมือบุญนะโอ้ยมันเบิดแล้วบักใหญ่ก็คักนะวะ
บอกคำประจอกน้ำใยมามันเบิร์ดเลยเด้
อืมคันบจองน้ำป้า
มันเบิร์ดแล้วเป็นบอกของเรา
ของยายมาสิเบิดแล้ว
บ่แล้วสิขายให้เองมันเบิด
จักและ
หากว่าเราขายเมื่อเช้าเขาขายเราขายห้าห้าร้อยบาท
อร่อยกับให้หน้าหนึ่ง
วางหนึ่งเนี่ยเขา
ของเราน่ะมันปลูกใส่คุ้มแล้วมันอันนั้น
ของเรามันห่างเฮ้ยเราปลูกใส่คุมมันสิได้จังได
ของเราเราบริลายหน่อยเดียวหนึ่ง
เบิดแล้ว
พี่น้อง
แม่
เออ
ไปรถนิดหน่อยคนน้อยแม่เลือกเอา
มันก็เติมผัก
สุดท้ายเดี๋ยวนี้บอล ฮะ สุดท้ายเดี๋ยวนี้บอลนะ
ได้อยู่ เด้ให้ปลาลุนเอา
เขาสร้าง
แม่น้ำสร้างหาสิบบาท
อันไหนให้ยายรุ่นเอามือ
แม่นี่ตื่นอยู่ เดี๋ยวสุดท้าย
อยากได้เฮ็ด
อันเนี้ยบ้านน้องแต้
แล้ว
ของเกยน้ำทิพย์เพิ่นสั่งไปเขาเจ้าเนี่ย
คือข้าวโพดเลยจ้ะ
สี่พัน
ถุงละสามหมากพี่น้อง
รู้สึกนะสาม
อันถุงนี้นะ
ไปเลยลูก
ห้าลูกคุณนะ
ข้าวขายมันเบิดแทนไปเลยหมากน้อยนะเอาเพื่อนไปเลยเนาะ
ถุงนี้ห้าลูก
หน่อยเดี๋ยวบน
สิบสามถุงร้อยหนึ่ง
เออจ้ะ
เอาไปโลด
ไปเราส่งข้าวโพด
รถแรกแจกแถม
เอาลง
กัน
พี่น้อง
มาซื้อบ่ ซื้อบ่ได้
ข้าวโพดเจ้าอย่างไรยายรุ่นขายเบิร์ดละบ่
สี่สิบบาท
ยังหลายอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ผู้ พอดีเขาสร้างมือบุญแล้วสิไปส่งแล้วเจ้าอยู่
เบิร์ดพอดี จองเข้ามาด่วนๆตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้ว ข้าวโพดจะหมดแล้วพอดีบุญบ้านยายรุ่นในวันที่ยี่สิบแปด
มากินข้าว
แต่
ฮัก
ปุ้นเด้
เขาเจ้า
ฮัก
อจ้า
จองไว้แล้ว
แต่เช้าเด้อมือมือวันมือคำหนึ่งนะ สิออกมาเอามือส่ง
มือเท่าเสาหาดิเนาะ
จังส่งข้าวโพดแล้วจังสิห่อข้าวต้ม
แมน
เสาหกเสาเจ็ดนั่น
ขนม
เสาแปดยังอีกสองสามมื้อ
ห่านค่ะเขามาลงแล้วพวกรถไฟฝอกไฟฟ้าทุกคนเด็ก
มือฮื้อนี่แหละมืออื่นก็สิใหญ่ เอาบ่เมื่อนอนนำบ่ ขึ้นสไลเดอร์เอา มันได้ขี้เฮิงได้บ่ทันฮอดบุญ
โอ้ยตะกี้ว่ามื้อนี้นะสิบห้ากี่สไลเดอร์เฮา ตอนแรงว่าใช่
เขาเปิดเลยได้นะเขาบ่ขึ้นเลยแซวๆ
เขาเปิดแต่เมื่อวาน
เด็กกี้เฮิงอยู่หรอกบ่ทันฮอดมือบุญมือบุญนะเพลงเดียวสองเพลงเขาเลยขาลงแล้ว
เออ อันนี้ขี้จนเมื่อยพอแล้วชาวบาทนะ
ขี่จนเมื่อย
ตะกี้อันที่เขาเลาะเล็ด
ๆทำไปเล่นเอื้อก็อยากขึ้น
เขาไหลเก็บสไลเดอร์เขาก็เลาะเล็ด
นั่นนี่เลยพี่น้องของขายของเรานะจ๊ะ
ยังแค่นักกระสอบเสียง
ผู้ใดอยากได้หยังสั่งมาได้
เขาอยากอยากต้มเพื่อเอื้อยเอื้อยแห้งยังทามอยู่นะ
มะเขือเทศ มักบวบมักน้ำข้าวโพดหัวมันเราก็มีขาย
ให้มันอิ่ม
จ้า
ฝักทองเราก็มีขาย มักทั่วก็มีพี่น้อง
อืมมักถั่วเฮาก็สิเก็บเอาเดี๋ยวซื้อมื้อ
แมง
เลือกเอา
เห็นอยู่ข้าวปุ้น
อันนี้มันกับบริแย่งแล้วมันอยู่ข้างในซื่อเลย
อันโฮมไว้ปีกบ่ทันหักเนี่ยโฮมไว้ในตู้เย็นในมาส่วนนะเก็บซื้อไปกินซื้อ
ทำไม เดี๋ยวซื้อมาขบวนซื้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนและก็อุดหนุนพี่น้อง อันนี้ของเอื้อยน้ำทิพย์เพิ่น ซื้อไปแจกบ้านหนองแต้นะจ๊ะ
ลงจากบาทได้ไหม
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
ไป
สบายดีจ้า
สิบบาทแต่ว่าสิบสามถุงในร้อยหนึ่ง
เอาโทษตะกี้เขาเล่นสไลเดอร์นะ
เก็บมานะ
เจ็บสองเข้า มันถูก
ถุงนี่ห้าลูก
มาก็แต่มันแก่บ่ฮ้อนๆแน่
แหละเจ็บลงเลย
แม่มันแก่แล้ว
เอาห้าสิบบาท